ตอนนี้พี่มาถึงแล้วนะฮะ นี่ก็คือน้ำตกนะฮะ โอ้โหอลังการมากนะฮะท่านผู้ชม ก็ความสูงก็ประมาณ โอ้ เกือบ200 เมตรนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม สูงมาก แล้วก็ตอนนี้พี่มาเจอ นี่ บอลหูช้างนะฮะ ต้นเล็กๆนะฮะ ส่วน ต้นเสน่ห์จันทร์เนี่ยพี่ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวพี่จะ เอาแค่ บอลหูช้างนะท่านผู้ชม เอาไปปลูกนะฮะ นี่ก็ใช่นะ โอ้โห มีเยอะเลยนะ แต่พี่จะลองเอาไป ปลูกที่หน้าบ้านดูซิว่า จะได้ขายไหมนะ โอเคนะพี่จะพาไปเอา บอลหูช้างนะฮะท่านผู้ชม วันนี้พี่เตรียม กระสอบมาใส่เลยนะ เพราะว่าใบ ต้นมันใหญ่ ใบก็เยอะนะฮะ พี่ก็อยากเอาจัก 2-3 ต้นไปปลูกที่หน้าบ้านนะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปได้ยังไง ถ้าพี่เอาไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะมันจะตายหรือเปล่านะฮะ เราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะฮะ สวยมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าพี่สามารถเอาไปได้นะฮะ ทั้งใบทั้งก้าน ไปปลูกที่หน้าบ้านนะ งานนี้ รับรองนะฮะลูกค้าต้องการแน่ๆนะฮะ สวยดีนะฮะ ป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์นะการเจริญเติบโตนะก็ ดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้มันอะไร เดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่เสน่ห์จันทร์หรือ ไม่ใช่ เสน่ห์จันทร์เดี๋ยวพี่จะไปหาเสน่ห์จันทร์ว่ามีไหมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป ล้นดูกันอีกที